สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น มิตซูบิชิครับ สตราด้า สี่ประตู ขับดีครับนั่งใช้งานขับเที่ยวขับเดินทางก็นั่งสบายสี่ประตูเลยขนของก็ได้ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยแล้วคันนี้เครื่องโคตรดีเลยครับเจ้าของรับประกันเลยทีเดียวครับเครื่องโคตรดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถปี สองพัน พร้อมใช้งานเดินทางไกลได้สบายแน่นอนความร้อนนิ่งครับวิ่งกันยาวๆเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดแปด ซีซี ประหยัดน้ำมันมากพวงมาลัย power ด้วยเลี้ยวง่ายเบาสบาย ระบบแอร์เย็นช่ำๆนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าด้วย แม็กสวยยางดอกดีไปใช้กันอีกยาวๆช่วงล่างดีเช่นกันครับแชสซีสวยทั้งเส้นไม่ดามเล่มเอกสารชุดโอนครบๆภาษีมกราหกเจ็ดนะครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดโดยรวมแล้วดูดีครับสียังใช้ได้ ล้อแม็กเป็นแม็กขอบสิบห้ายางปียี่สิบสองนะครับกับราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองสุดคุ้มครับกระจกไฟฟ้าด้วย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่ำๆ เบาะผ้าครับ เดิมๆสนใจไปดูทดลองขับกันได้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งให้ถึงที่เลยครับส่งทุกที่เลย เบอร์โทรตามในคลิปได้เลยนะครับนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับเย็นฉ่ำแอร์เย็นฉ่ำๆนั่งกันสบายๆสวยๆคุ้มๆเลยนะครับคันนี้ ฝาท้ายเปิดปิดได้ปกติครับบรรทุกของก็ได้นั่งขับเที่ยวขับใช้งานก็ได้ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ